ดังนั้นจิตมันก็คอยถูกควบคุมโดยสติ
อืม
แต่ถ้าไม่มีสติอ่ะไม่รู้จะอะไรคุมมัน
เออ
จิตเป็นผอเลย แต่ถ้ามี
ราชาเลย ครับ
สติมาปฏิวัติ
เออ
ก็คือสติเป็นกษัตริย์
อ่า
จิตก็จะเป็นอะไรเป็นทหาร
อ่าอ่า
ทหารเป็นคนเก่งแหละแต่ว่ากษัตริย์จะใหญ่กว่า
อืม อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย พอกษัตริย์คุมทหารแล้วทุกอย่างก็จะเบาลง
อืม
ถึงแม้ทหารก็จะมีความเกเรบ้าง
อ่า
แต่กษัตริย์ก็จะมีการควบคุม
อืม
ก็เหมือนผอ.กับ รองผอ.
อ่า
ก็จะมีความใกล้เคียงกันแต่ผอ.ก็ต้องคุมอยู่ดี
ใช่
ดังนั้นจิตเมื่อล่อนไป ท่องเที่ยวไปอย่างเงี้ยก็ เราก็ต้องรู้ทันมันดังนั้นจิตเมื่อจิตมันมีพลังเนี่ย
อืม
สติจะมีพลังมากกว่าจิต
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าสติเนี่ยพอเราดูเรื่อยๆเรากำหนดเดินหนอซ้ายหนอขวาหนอ ยก
อืม
คูเข้าเหยียดออกบ่อยๆ
ครับ
มันจะเท่าทันว่าอะไรขยับจะรู้เลยเหมือนเรานั่งอย่างเงี้ย
อืม
เราฟังเสียงดูเงียบๆ1 2 3ลองฟังดู
อืม
เราได้ยินเสียงอะไรบ้าง
อืม
เสียงจิ้งหรีดใช่ไหม
ใช่
เสียงอึ่งอ่างฮะ
อ่า
เสียงคนเสียงพระเทศ
ประเทศ
เสียงลม
อืม
เนี่ยเสียงใบไม้สัมผัสกัน
ครับ
ว่าอะไรมันกระทบเข้ามาในหู
อืม
อะไรกระทบมาทางตา
อืม
มันก็จะรู้ว่าเอ้ยก็ในเมื่อคุณรู้แล้วอะว่าสมมติคุณมีคนเฟี้ยงก้อนหินมาหาคุณอะจากนู่นเลย
อ่า
คุณรู้มันเฟี้ยงมาแล้วเนี่ย
อืม
จิตมันเห็นตั้งแต่ตอนจะเฟี้ยงแล้ว
ใช่
เข้าใจใช่ไหม
อ่า
พอมันจะเฟี้ยงปุ๊บเราหลบทันดิ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเราไม่มีสติที่จะดูคอยดูตามดูจิต
อ่า
นั่งอยู่เฉยก็เฟี้ยงก้อนหินใส่หัวเลยปั้งหัวแตก
อืม
เพราะอะไรจิตไม่ได้ตามดู